ครับผมเห็นว่าการประชุม APEC ในประเทศไทยในครั้งนี้นะครับ มีความสำคัญและความหมาย ต่อโลก ต่อส่วนรวม ต่ออาเซียน ต่อประเทศจีน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อประเทศไทยที่เป็นเจ้าภาพ เป็นผู้จัดงาน ผมคิดว่าโดยคนต่างๆทั่วโลกยอมรับว่าการจัดงานครั้งนี้ประเทศไทยรัฐบาลไทยและคนไทย หรือว่าสื่อสารมวลชนไทยหรือเอกชนไทยนี่ ได้รับการยกย่องยอมรับ ว่า ดีมาก ผมในฐานะคนไทยก็ภูมิใจด้วย แต่เนื้อหาสาระของการประชุมนั้นยิ่งใหญ่ ผมคิดว่า ความยิ่งใหญ่นั้นเกิดจาก ความคิดความอ่าน ถึงแม้จะมีความขัดแย้งทางความคิด และประสบการณ์รวมทั้งสถานการณ์ทั้งสงครามรัสเซียยูเครนหรือโควิด ทำให้การ พูดจาปราศัยตกลงกันได้ ไม่สนิทแนบแน่น แต่ในเชิงการวิชาการก็ก่อให้เกิดความคิดหลายอย่างหลายประการครับ ความแตกต่างทางความคิดหรือแตกต่างในท่าทีวัฒนธรรม ก็ทำให้เกิดความรู้ ทำให้เกิดความก้าวหน้าทางการศึกษา นะครับ นั่นเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่า เกิดขึ้นแล้ว ประการที่สองคือ สังคมทั่วโลก จับจ้องมองมาที่ประเทศไทย ทำให้เห็น ความจริงเกี่ยวกับประเทศไทยในศิลปะวัฒนธรรมการพัฒนา ความอ่อนน้อมถ่อมตน และความงดงามในมารยาท ของคนไทยโดยทั่วไป ผมว่านี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ สังคมไทย ควรจะดีใจควรจะภาคภูมิใจ นะครับแล้วก็ ในส่วนที่สังคมไทยได้ก็คือ ได้มีส่วนทำให้ ประเทศไทยเป็นที่รู้จัก ในทางดีงาม นะครับ มีหลายรายละเอียดหลายอย่างที่ ปรากฏในสื่อมวลชนในที่โทรทัศน์อะไรต่างๆ แต่ภาพที่ออกมาแล้วในฐานะเป็นคนไทยที่ติดตามฟัง ติดตามเรียนรู้อยู่ ก็ชื่นใจครับ ประการที่3คือเรื่องเกี่ยวกับความร่วมมือทางเศรษฐกิจ การลงทุน ประเทศต่างๆทั่วโลกได้มองเห็นความพร้อม และ การเตรียมตัวของประเทศไทย ก็ มีความมั่นใจที่จะลงทุนและตัดสินใจที่จะ เคลื่อนย้ายทุนต่างๆจากที่ต่างๆมาลงทุนในประเทศไทย จำนวนมาก แน่นอนที่สุดรายละเอียด คงจะมีการเผยแพร่ต่อไป เพราะฉะนั้น เพียงแต่เริ่มต้นจะมีการประชุมมีการเตรียมการ มีสื่อมวลชนมีนักท่องเที่ยว และผู้ที่รัฐบาลส่งมาเพื่อเตรียมการต่างๆแค่นี้ก็ได้เงินได้ทองเข้าประเทศ ทำให้คนไทยนักธุรกิจไทยจำนวนมาก ได้ประโยชน์ แล้วก็มีความรู้สึกทันทีว่าการจัดการ เป็นเจ้าภาพ ในเรื่องเกี่ยวกับเอเปกนี่ ทำให้เกิด ความกระเพื่อมทางเศรษฐกิจจำนวนมากมหาศาลเหมือนกัน แต่ต่อจากนี้ไปจะมากขึ้น ก็เดิม ทั้งในแง่การลงทุน การที่จะมาท่องเที่ยว การที่จะมีคนทั่วโลกมาดูว่า สิ่งที่ได้เห็น ในระหว่างที่มีการประชุมเอเปกที่ว่าสวยๆงามๆอาหารการกินที่พักผ่อนหย่อนใจโรงแรมหรือศูนย์การค้า ศูนย์วัฒนธรรมต่างๆนี่เขาก็จะมาเที่ยวกันมากเพราะฉะนั้นผมคิดว่าหลังเอเปกไปแล้วเนี่ย เศรษฐกิจไทยก็จะเฟื่องฟูคึกคักขึ้น ถ้ารัฐบาล ยังมั่นคงแข็งแรง แล้วก็จับประเด็นให้ ถูกต้องเหมาะสม มีความยุติธรรมต่อสังคมไทย นึกถึงคนในชนบทนึกถึงคนที่ยากจนที่ยังอาจจะเข้าไม่ถึงโอกาสทางเศรษฐกิจเหล่านี้ รัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ต้องให้ความสนใจครับ ประการที่ 4 ที่ผมคิดว่าสำคัญก็คือการมีส่วนร่วมจากทุกๆฝ่าย นะครับประเทศต่างๆที่เข้ามาก็มาร่วมมือกัน ในประเทศไทยเองกระทรวงทบวงกรมต่างๆก็ร่วมมือกัน ภาคธุรกิจเอกชนก็ร่วมมือกัน นะครับผมคิดว่าแม้แต่องค์การ การกุศล นะครับองค์การ พัฒนาเอกชนมูลนิธิต่างๆก็เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ข้อสรุปอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าในฐานะคนไทยควรจะตอบได้หรือบอกได้ อย่างน้อยที่สุดก็เป็นความเห็นส่วนตัว ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ได้แสดงภาวะผู้นำที่โดดเด่น ยอดเยี่ยมมาก ยอดเยี่ยมในแง่ของการพูด ในบุคลิกภาพในการวางเนื้อวางตัว และการกล่าวสุนทรพจน์แต่ละครั้ง ก็มีการยกย่องชื่นชม แล้วก็ตั้งความหวังให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง นะครับ ถึงแม้จะมีบางส่วนบางตอนที่เตือนความจำสำหรับ ประเทศมหาอำนาจบ้างก็เป็นเรื่อง ธรรมดาแต่ว่า ไม่ได้ถึงกับไป กระทบกระทั่งกับใครไม่เหมือนกับผู้นำบางประเทศ ที่อาจจะขาดภาวะผู้นำ ที่เหมาะสมมาถึงก็ด่าคนนั้นว่าคนนี้นี่ก็เป็นอีกพวกหนึ่ง แต่สำหรับท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผมคิดว่ามาสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีน เป็น ผู้นำประเทศ รู้สึกจะเป็นคนเดียว ที่มีประชาชน โดยเฉพาะคนจีนคนไทยเชื้อสายจีนและคนไทย ทั่วๆไปก็อยากพบอยากเห็น อยากชื่นชมบารมีของท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เพราะฉะนั้นจะเห็น การต้อนรับตั้งแต่สนามบินจนถึงที่พักตลอดทางเต็มไปหมด เพราะว่านี่เป็นการสร้างประวัติศาสตร์อีกตอนหนึ่งให้เห็นว่าคนไทย คนจีน หรือไทยจีนจีนไทยพี่น้องกันเนี่ย จีนไทยไม่ใช่อื่นไกลพี่น้องกันที่พูดกันมานานแล้วเนี่ย การประชุมเอเปกแล้วก็ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ซึ่งในชีวประวัติและการทำงานและภาวะผู้นำของท่านก็ได้รับการยกย่องชมเชยมานานพอสมควร ได้มาปรากฏตัวจริงครั้งนี้ หลังจากที่ได้รับตำแหน่งเป็นประธานาธิบดี สมัยที่3ยิ่งน่าตื่นเต้น แล้วเมื่อ มาแสดงบทบาทในฐานะผู้นำโลก ด้วยวาทะด้วยสุนทรพจน์ด้วยปรัชญาต่างๆยิ่งทำให้คนชื่นชม มากขึ้นครับ แล้วก็ในขณะเดียวประเทศไทยโดยรัฐบาลไทยก็มีโอกาสได้ต้อนรับ เลี้ยงท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเป็นการส่วนตัว ส่วนตัวหมายถึงว่าไม่ได้เลี้ยงผู้นำประเทศทุกประเทศอย่างนั้น แต่มีการต้อนรับ ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง กับภรรยาของท่านรวมทั้งทีมงานของท่านที่ทำเนียบรัฐบาลโดยเฉพาะ ก็มีโอกาสใกล้ชิดได้พูดจากัน แต่ก็ไม่ได้มีการเลี้ยงดูกันแบบธรรมดามีการประชุม เพื่อความร่วมมือกันระหว่าง ประเทศไทยประเทศ จีน ทั้งเอกชนทั้งราชการก็คงได้คุยกันอย่างใกล้ชิด ก็เป็นผลงานครับ เป็นผลงานซึ่ง ต้องยอมรับว่า คนไทยประเทศไทยได้ประโยชน์ และความร่วมมือที่กำลังคิดกันว่านั้นจะทำอะไรได้บ้างนี่ มันคงเกิดขึ้นในการพบกันครั้งนี้ระหว่างท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง และ ประเทศไทยและคนไทยด้วยครับ แต่ที่สำคัญในฐานะที่เราเป็นมหาวิทยาลัย ในฐานะที่เป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกริก เราคงต้องเตรียมคน ต้องเตรียมการเรียนการสอนเพื่อให้ทันกับเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงในการประชุมเอเปคครั้งนี้ เอเปคครั้งนี้นี่ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงรู้สึกจะเป็นคนเปิดรายการให้รู้ว่า เราจะต้องมีการพูดกันอย่างเปิดเผยเปิดอกเรียกว่า open เราจะต้องมีการเชื่อมโยง connect ติดต่อกันให้ สม่ำเสมอมากขึ้น และเราจะต้องทำให้เกิดความสมดุลที่เรียกว่า balance ผมคิดว่าข้อความ3คำนี้ มหาวิทยาลัยต่างๆครูบาอาจารย์ต่างๆนักศึกษาต่างๆต้องออกมาพูดต่อ มาคิดต่อไปว่าจะทำยังไงเพื่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างประเทศ เราจะต้องสามารถทำให้ลูกศิษย์ของเรา ลูกศิษย์ที่เป็นคนไทยหรือลูกศิษย์ที่มาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกริก ทั้งไทยทั้งจีนทั้ง อื่นๆด้วยครับ มุสลิมก็มา หรือจะเป็นประชาติอื่นก็ตามแต่ถ้ามาเรียนอยู่ที่นี่ เราคงต้องเป็นคน รับผิดชอบในการสร้างให้เกิดเป็น คนของโลกให้ได้เรียกว่า global citizen บังเอิญครับโชคดีที่มหาวิทยาลัยเกริก นะครับ เราได้ตั้งสถาบัน รองรับ การเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่า One Belt One Road มานานพอสมควรปี2ปีมาแล้วครับ สภามหาวิทยาลัยก็ อนุมัติ สถาบันนี้มาแล้ว ปีนี้เป็นปีซึ่งคิดว่า สอดคล้องกับการประชุมเอเปกนี่มาก เราคงจะได้นำมาใช้ประโยชน์ แล้วได้รับความร่วมมือจากฝ่ายต่างๆ สะดวกมากขึ้น สถาบันที่เราตั้งขึ้น3สถาบันเพื่อสนับสนุนให้คณะต่างๆและการเรียนการสอนตามหลักสูตรต่างๆดีขึ้นก็คือ สถาบัน ไทยไชน่าอาเซียน สถาบันนี้ต้องการจะเน้น การเรียนรู้ซึ่งกันและกันระหว่างประเทศไทยคนไทย จีนแล้วก็ประเทศต่างๆในอาเซียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่เราจะพูดถึงเรื่อง One Belt One Road เนี่ย เราจะต้องให้ความรู้ความเข้าใจกันเพื่อป้องกันความขัดแย้งในอนาคต คือไทยจีนอาเซียน เอาเฉพาะแคบๆตรงนี้ก่อนครับ ไม่ต้องถึงกับโลกภายนอกทั้งโลกเอาตรงนี้ที่เราอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย เพราะฉะนั้นการประชุมสัมมนาแลกเปลี่ยนกันระหว่างประเทศไทยประเทศจีนประเทศอาเซียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเชิงวิชาการ เชิงการศึกษาวิจัย หรือการหาข้อมูลมาทำกันเนี่ย จะเป็นประโยชน์มากครับ สถาบันที่สองที่เราตั้งขึ้นแล้วเพื่อรองรับ ถึงแม้ว่าจะเริ่มต้นจากการรองรับ หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง แต่ตอนนี้จะมีประโยชน์กว้างขึ้นอีก แน่นอน เราเรียกว่าสถาบันการจัดการ ความปลอดภัยครับ ถ้าพูดถึงความปลอดภัยนี่ถ้าเอาให้แคบๆก็คือความปลอดภัยในการก่อสร้างในการทำถนนอาจจะอุบัติเหตุต่างๆแต่ความหมายของคำว่าความปลอดภัยนี่ เริ่มต้นจริงๆเราหมายถึงความปลอดภัยจากภัยธรรมชาติ ภัยจากน้ำท่วม ฝนแล้ง ภูเขาไฟระเบิดแผ่นดินไหว สึนามิและอื่นๆครับ เป็นเรื่องที่ เราอาจจะ ป้องกันหรือห้ามไม่ให้เกิดไม่ได้ เพราะมันเป็นภัยธรรมชาติ แต่ถ้าเรารู้ความจริงรู้จักธรรมชาติของภัยเหล่านั้น เราก็จะทำให้ความปลอดภัยเกิดขึ้นได้ เราก็จะทำให้การสูญเสียน้อยลง เราก็จะประหยัด ชีวิตของประชาชนได้อีกเยอะนะครับนั่นก็เรียกเราต้องทำความเข้าใจกับ การเรียนการสอนว่าทุกภาคทุกวิชาต้องสนใจเรื่องเกี่ยวกับ การบริหารจัดการ ความปลอดภัย แต่แน่นอนที่สุดถ้าเราพูดถึงเรื่องโครงการ One Belt One Road ก็เหมือนโครงการพัฒนาทั่วๆไปแหละครับมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ แต่เนื่องจาก One Belt One Road เนี่ยเป็นเรื่องที่กำลังมาแรงมาเร็ว แล้วก็จะเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าเราเตรียมการให้รู้ว่า One Belt One Road คืออะไร แล้วมันจะเกิดภัยพิบัติอุบัติเหตุอะไรได้บ้าง ศึกษาจากที่เราเห็นที่ประเทศอื่นๆมาน้อยก็ได้ศึกษาจากโครงการว่าถ้าเป็นโครงการแบบนี้ทำแบบนี้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นมันน่าจะมีอะไรบ้าง ถ้าได้ประชุมร่วมกัน ศึกษาร่วมกัน เราก็จะสามารถเข้าใจถึงภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นได้แล้วก็หาทางป้องกัน หรือหาทางที่จะลด ความเสียหายได้ เพราะฉะนั้นสถาบันนี้ มหาวิทยาลัยเกริกตั้งขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการด้วยครับ เราภูมิใจครับ สถาบันที่3ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญ สำคัญพอๆกันก็คือสถาบันพัฒนาภาวะผู้นำ สถาบันพัฒนาภาวะผู้นำนี่เห็นได้ชัดว่าแม้แต่ระดับโลก เป็นประธานาธิบดีเป็นนายกรัฐมนตรีจากประเทศต่างๆที่มาประชุมกัน เราก็จะเห็นว่า ภาวะผู้นำที่แตกต่างกันและภาวะผู้นำที่มีประสิทธิภาพภาวะผู้นำที่ประสบความสำเร็จมันก็แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ฝึกได้อบรมได้พัฒนาลูกศิษย์ของเราครูบาอาจารย์ของเรา ให้เกิดความสนใจว่าภาวะผู้นำ จะช่วยทำให้เกิดความสำเร็จที่แตกต่างกันเอาให้สั้นเข้าครับ ภาวะผู้นำที่แสดงออกในเอเปกในปีค.ศ. 2022 เนี่ย ผมคิดว่าภาวะผู้นำ แบบตะวันออกแบบท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้รับการยกย่องยอมรับมากที่สุดเลยครับ คำพูดคำจาก็ดีท่าทางก็ดีสาระต่างๆก็ดี ความไม่มากไม่น้อยเกินไป ในบุคลิกภาพที่เราเรียกว่าเป็น character ก็ดี ได้คะแนนสูงครับ ได้รับการยกย่อง แล้วก็ มาในนามประเทศจีนก็ได้ประโยชน์กับประเทศจีนมากครับ ทั้งในแง่ของความรักความชื่นชมความเคารพศรัทธาแล้วก็ได้งานได้การด้วยครับ <coughs> ผมคิดว่าถ้าเราได้มีการ พัฒนาภาวะผู้นำให้กับลูกศิษย์ของเรา กับมหาวิทยาลัยของเรา แล้วก็เชื่อมโยงกับมหาวิทยาลัยอื่นๆเพื่อส่งเสริมให้คนไทย มีภาวะผู้นำ ที่ทันสมัย ทันเหตุการณ์ ทันโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง การไปเจรจา การจะทำการค้าการขายหรือการจะเป็นผู้นำด้านต่างๆก็จะประสบความสำเร็จได้ดีครับ เพราะฉะนั้น ผมก็ภูมิใจในฐานะที่เป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกริก ที่ได้มีส่วนสนับสนุนร่วมมือ ทำให้เกิดสถาบันทั้งสาม และ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย เป็นโอกาสดี ที่เราจะต้อง เชื่อมโยงกับประเทศต่างๆในประเทศจีน นะครับ ในประเทศเอเชียใต้หรือว่าแม้แต่ในอาเซียนที่เราพูดกัน แล้วก็จะใช้สถาบันทั้งสามนี่เป็นตัวเชื่อมโยงในการประชุมสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากกันและกัน แน่นอนการเรียนรู้ก็เผยแพร่ได้ และการเรียนรู้ก็จะทำให้เกิด ความสัมพันธ์ที่ดีด้วยทำให้เกิดความสมดุล ให้เกิดความรู้ว่า เขาคิดยังไงเราคิดยังไง อย่างที่พวกเราว่าใจเขาใจเรา รู้เขารู้เรานั่นเอง เพราะฉะนั้น ผมจึงมีข้อสรุปว่าการประชุมเอเปกครั้งนี้ เป็นความสำเร็จที่งดงาม เป็นความสำเร็จที่ทำให้พวกเราที่เป็นนักการศึกษาเป็นครูบาอาจารย์ต้องติดตาม ต้องเอาสาระเหล่านั้น มาเชื่อมโยงให้เกิดประโยชน์ให้ได้ เกิดการเรียนรู้ให้ได้ เมื่อเรียนรู้แล้วต้องเผยแพร่ให้ได้ และ ที่สำคัญก็คือ ทำให้เกิดประโยชน์ร่วมกัน ก็ขอขอบคุณที่ให้เกียรติผมแล้วก็ มาสัมภาษณ์ผมในวันนี้ครับขอบคุณครับ